เป็นชายหาดของตัวโครงการนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีอารมณ์คล้ายๆเป็นหาดส่วนตัวนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบ้านนะครับ จะเป็นบ้านชื่อโครงการว่าบ้านทะเลนะครับ จะอยู่ติดกับทะเลเลยนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองพัทยาครับ ตัวบ้านขนาดที่ดิน 156 ตารางวานะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 572 ตารางเมตรครับ เกือบ 600 เลยทีเดียว อันนี้จะเป็นทางเข้าของหน้าบ้านนะครับ ไม้ตรงนี้จะเป็นไม้สักนะครับ เปิดเข้าไปแบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นห้อง living room ของตัวบ้านนะครับ จะเป็นห้อง living room แรกนะครับ ซึ่ง ceiling ก็สูงเลยนะครับ chandelier สวยๆแบบนี้เลยครับทุกคนโซฟาขนาดใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำหน้าบ้านนะครับ ด้านนี้เลย เข้ามาเราก็จะเห็นสระว่ายน้ำแบบนี้เลยนะครับ สามารถเล่นได้แบบว่ายน้ำออกกำลังกายได้ทุกวันเลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลครับ หลังจากเล่นที่น้ำทะเลเสร็จเราสามารถมาเล่นน้ำตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกแล้วก็ห้องทานข้าวอยู่ด้วยกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของโต๊ะทานข้าวนะครับ ด้านในถึง6ท่านเลย ด้านหน้าก็จะมองเห็นวิวแบบนี้ จะมีวิวสระว่ายน้ำด้านนอกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่เลย แล้วก็จะมาโซนด้านซ้ายจะเป็น living room สามารถดัดแปลงเป็นห้องนอนได้นะครับ จะมีที่กั้นแบบนี้ด้วยนะครับ ห้องรับแขกก็ขนาดใหญ่เลยนะครับ ceiling สูงมากนะครับ ด้านนี้ ก็จะเป็น living room นั่งเล่นสบายๆตรงนี้นะครับ